ภาคแรกของสังทองนี่ก็คือเงาะป่าบ้าใบ นำภาพพี่น้องผู้สูงเกียรติมาพบกับพระเอกต้นวิมลชัยผู้แสดงเป็นเงาะป่าบ้าใบจากนิทานเรื่องสังทองเงาะป่าลมจะล่าเสียงรักผลงานจากทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง
ริมเรือริมน้ำวิวงามงามเมื่อยามรักวัน วันนี้พี่แกเลิงจางทรมานหัวใจแท้นอ นัดอายมาคอยแต่น้องก็ควงเขา มาเสียงคอ สวีทกันหวานมันอีออบอกแค่เลยนอ สายตา คนมอง บอกงอมาแล้วบอกงอมาแล้ว ละบ่สงสารแน่บ่ น้อง สายตาอ้ายที่เลี้ยวมอง ยามเห็นน้อง นั่นควง สาย ละเบิ่งวิวแกงบ่สดใส เจ็บในในอกข้างซ้ายเห็นแฟนอายเบียดให้เขา และเจอกันตา เห็นเขานั่งกอดเจ้าไอ้ายกอดเขาโอ้น้ำตาไหล หลักแกงเรื่องจางสังหารใจ เจ้าเปลี่ยนไป นำเขา จอย อาฟ้าเรียบไป
ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจกับพระเอกหนุ่มต้นวิมลชัยผู้แสดงเป็นเงาะป่าบ้าใบ
ลมลอยลอยก่อนตะวันตกดินเราเคย เดินด้วยกันสองคนแต่วันนี้รักพี่มีเขามา น้ำตา เห็นเขากอดกันเคยสำคัญแต่วันนี้เราได้พลาดหมดราคาในสายตาเจ้านั้นแค่เงินใจน้ำก็ไม่เคยสักอย่าง แต่ทำไมแสด งามใจต่อกัน สัมผัสผู้บ่าว สารคามขอบคุณครับผม น้องกินข้าวไม่แกงเล่นกันได้ทานหนุ่มตัวใหญ่น้องกินข้าวไม่แกงเล่นกันได้ทานหนุ่มตัวใหญ่ใจของเราไปหมดเป็นหนุ่มใจมือของเจ้าใหญ่ไปมีฟ้าบนสาวตะวันผู้เดียวพี่ได้ต้องใจหายไปเจ้าเจ้าอยู่ก็บอกกับผู้นั้นก็แล้วกันไอ้คำเจ้าแกงเล่นจานใช่กระบ้านก็กันนอนคนใจหมอได้มาร้อยให้เขาดีใจใจของไอ้ข้างแน่รักษาก็แก่คนเพียแน่นอน เขาพบกันบนสะพานโต ดินไอ้หนาวใจที่แก้มเห็นเขากอดกัน อยากผู้ชายตายโลกที่ให้สายตาคู่นั้นเขาบินบินเทวามันแต่เรานั้นลำใจอยู่ แกงเลิงจานเข้ามาเลิงใจหนุ่มสาวสดใสปล่อยใจขึ้นมาสุดตื่นถึงภาพปากตาก็พ่อตาก็รู้ว่า สุดท้ายไอ้มาที่ตื่นอยากใจของไอ้น้อย ความเรื่องการกันเพียงใจความเรื่องอากันเพียงใจไปได้รักความเจ้านั้นแกงเล่นจานก็ได้จำปีกับปีจำปีจำปีก็ที่โชคดีโชคดีนั่นคู่กันแกขากันใจไอ้อ่อนแรงใจให้แค้นสัญญาหักไปแกงเล่นจานหมดใจสา บ้านไป ควงเขามาตั้งห่างใจแค่น้องเออ เออ มามานำใจเด้อ
ยังบ่ถึงเก้าสิ้นวิญญาณเลยลวงเทวราชสวดเอาไว้บ่ปล่อยตายม้วนกับเงาะป่าบ่าใบในชาตินี้พี่น้อง
ให้ลูกจะข้าวก่อน
ว่า โอ้บาดีแท้
อะไรก่อน คุณหมอประเทศงานมืออื่นบุตรตัว อืม แต่ผู้งามๆนะบ้าน อืม หางไฟรุด
หำออกซะบ่ หำหำสั่นเลยหำเงาน่ะ เอาเอามึงเอา ผู้ให้ทั้งทาย นายไหล เอา
ว่าส่งมวนแต่ละว่ากัน
ห่วย
เด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อ เด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อ สามชาติจักบาทอาจารย์สามชาติจักบาทเนี่ย เออเออ เราเด้อผู้สาวเราเด้อ ทางนี้มีบ่บ่มี
พอแล้ว เศร้าเนี่ย
เห็นผู้สาวบ่ได้ได้เดาอย่างเดียวเนี่ย ก็เบิ่งข่อยคักแต่ไม่ไง
คนบ่เคยเห็นของแปลก
บ่เคยเห็นเงาะบ่ อันนี้บ่แม่นเงาะโรงเรียนเด้
ว่าอย่าง
บ่แม่นเงาะวัดเด้
ว่าอย่าง
เงาะต้น เสียใจได้เงาะนี่
ไม่อย่าง
ผู้เฒ่าได้เงาะกินบ่ได้เด้
ไม่อย่างจะกินว่าได
กินได้แน่แต่ผู้เฒ่า เนี่ยเอ้ย ข้าพเจ้าเองก็คือเงาะป่าป่าใบ คำทาบอกป่าใบที่ซื้อดอก ที่จริงแล้วก็เว่ารู้เรื่องอยู่ ตะกี้ตะกอนก็อยู่ อยู่น้ำแม่พันธุรังไม่ได้ทำ อยู่น้ำบ่ได้ซะแล้ว
ไม่อย่าง
อยากตดเหม็นโพด
โอ้ยหามึง
ผู้ดังคือผู้ทรงองค์ผู้ที่เนาะ ตดมาตั้งเดียว เหม็นขัก
โอ้
อยู่น้ำบ่ได้ก็เลยหาทางหนีซะเลย
ผู้ให้กับเม็นต้นเป็ดตัวละเนาะ
อืมหาทางหนีเรา ตาก็เลยเดียวเห็นบ่อเงินบ่อทองซะแล้ว เอ้ยโดดลงไปบ่อเงินโดดลงไปบ่อทองบ่อเงินบ่อทอง ขึ้นมาเหลี่ยมงาบงาบ
ว่าเป็นหยัง
ก็จะไปแบบเดียวๆไปด้านคนเห็นคนตื่น ก็เลยเดี๋ยวเห็นสุดงอเนี่ยหอยยุ่นต้องแรงต้องแรงหอยต้องแรงต้องแรง ก็เลยเอามาใส่ซะเลย ก็เลยกลายเป็นบักเงาะตังเย็น อืม หอเหินเดินอากาศมามาอยู่น้ำเด็กหน่อยเรียกว่าซุ่มนี่ จ้าสิไปใส่มาอยู่น้ำซุ่มนี่ล่ะ ทำทาบ้าใบบอกแบ๊ะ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 ไป
ครับฉากนี้ขอจูงมือจูเกียรติของพี่น้องมาพบกับพระเอกน้อยนามน
หิวเข่าเด้ไปใส่เบิดมาซุ่มนี่ไหม
พระเอกน้อยนามนพระเอกโดมแดนอุดรผู้แสดงเป็นเด็กน้อยเลี้ยงกล้วยในฉากนี้ครับพี่น้อง
นั่งขามันอยู่นี่
ว่าไม่ไง
เออ เออ อะไร เอาเอาเอา
เจ้าที่เจ้าฐานเลย
เอา
จะมาวนมาเวียนลูกหลานเด้อ อยากมายังสั่งน้ำทำบุญไปหาดอกเจ้าที่
เอาเอา ยังคิดว่าลิงสิย่านเงาะ
ไปไปไป
ปูเฮาตัวน่ะแม่
เออ
ปูเฮา
หรืออะไรเอา
ว่า
เออเอา เออ
หาแนวกินไว้แต่กินกับเขาบ่
ได้ยังไม่กิน
หาสาป่าบ่
เออ
ฮะ บ่ได้หาสาป่าสิ
โอ้ป้า
เออ
เออนั่นละ
เอาเอาเอา
ปลาเข็ง
โอ้มันหากินมาที่นี่ของไอ้หน่อย
เงาะหูจักว่าพอเชงบัดนี้
เออ เออ
กระจองกระจองเจ้าข่าเอ้ย
ยัง เสียงไป
กระจองกระจองเจ้าข่าเอ้ย
ไหนอ่ะ ไม่ไผ่ละสู
ฟังทางนี้
ยังอ่ะ
เงียบเงียบ เงียบเงียบ ตามราชโองการของพ่อพญาสามน มื้อนี้ข้าพเจ้าคืออำมาตย์เวอร์สเตอร์ลู ออกติดตามหาชายหนุ่มชายฉกรรจ์ แต่ให้ลูกพญาเพิ่นเรียกเมียคู่
โอ้ทหารกระเทย
ผู้ใดผู้จักว่าเจ้าของเป็นผู้ชายหรือว่าเป็นเกย์น้อยหัวโปกหัวเป็นเองผมยากอะไรที่คือว่าสิกลับโมกลับแต่ลูกเอาเมียให้มานำเรา เราสิพาไปเอาลูกพญาเป็นเมีย
เป็นไหนเนาะมาขายอย่างเนาะเพิ่นเลย
ป๊าดมาแต่งโตคือจ่าเท
จ้าหยัง
จ้าตำรวจ
จ่าฝูง โอ้ยบัดดีพ่อผู้ใหญ่บ้าน
บอยบอกคนใหญ่บ้าน
เป็นหยังสั่น
เป็นปลัด
ปลัดอำเภอ
ไป
ปลัดอำเภอ
หมอ
ปลัดหยัง
ปลัดฉีก ว่าไหนก็ พญาสาธิเลี้ยงบ่ที่เรียกลูกเคย
สามน
ฮะ
พญาสามนเพิ่นสิเรียกลูกเขยลูกพระธิดาเพิ่นตั้งเกียรติพระนางมีแต่ผู้สดสวยงดงามผู้ใดรู้จักว่าเจ้าของมีหำนี่
มีอยู่แต่ว่ามันเหลือหน่อย
ไอ้เขาไปได้เมียนี่เด็กน้อยผู้นี้ผู้นี้กับเขาไปได้
เด็กน้อยท่านมีก็ไปบ่
เอ้ยมันอย่างไรนี่
บอกว่าจักว่า
เปิดฝาเนี่ย
งอเปิดฝาบ่เปลี่ยน
กิน
อันนี้นี่
เงาะเงาะเงาะ
คือบอกว่า
แซ่บบ่โอ้ย
เงาะ
ว่าหยังมันคือพญานาค
เงาะ
พ่นน้ำไปบ่
เออ
ไปบ่
ฮะ
ไปเป็นลูกเขยพญาบ่
มึงอยากเป็นลูกเขยพญาบ่
เพิ่นเรียกลูกเขย
เออ
ไปบ่ มาเนี่ยเป็นลูกเขยพญา เอาก็จะบ่ไป
มันบ่รู้จักดอกเลี้ยงหีเลี้ยงด่างมันว่า
โอ้จัก
เออ
เอาเฮ็ดจังไดมันจังสิไป
สร้างเฝ้าเอามา
ซอยข่อยแน่ พระองค์ให้เติร์นเอาผู้ชายไปเบิดโลกเบิดประเทศเบิดเมียงเดี๋ยวนี้
เจ้ามันเจ้ามันไปอีหลีตีเดียว
เอาไปเบิดคันเอาผู้ชายไปได้บ่เบิดข่อยสิข้อขาด
เอาติ
อือ
เอ๊ะเฮ็ดจังได๋มันเดียว
พ่อขายก็แปลว่ากินเขาได้อยู่
ไปแน่พอไปให้กูแน่
ไปได้พอ
เอามีทางรอมันจังสิไปล่ะคือ
ไม่ได้ไม่ต้องไป
เฮ็ดจังไดมันจังสิไป
เอ
แมนแมนแมนเนี่ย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 
เอาให้มันเอาให้มัน
ได้แล้วมัน ได้แล้วมัน
ไปแล้ว
ได้แล้วมัน
โอ้ หมายความว่ามึงมักดอกไม้แดงถ้ามึงอยากได้ดอกไม้แดงบอกเด้อขอไปเอาในบ้านน้ำกูเด้อ
ไปอะไร
ไปนั่งลงไปไปนั่งลงไปไป
ไปเลยละบัดนี้
แม่เอ้ยแม่